เคยดูหนังเรื่องไหนแล้วหยุดพูดถึงมันไม่ได้บ้างไหมหรืออยากเล่าให้เพื่อนฟังถึงรสชาติอาหารอันแสนอร่อยที่คุณได้ลิ้มลองจากร้านเปิดใหม่มในฐา,านอัตแันษ์ของเจเนสการได้บอกตอ่อประสบการณ์ที่คุณมีต่อผลิตภัณฑ์ของเราควรจะสนุกสนานและเป็นธรรมชาติเหมือนกับการได้พูดคุยถึงหนังหรือร้านอาหารแสนอร่อยเหล่านั้นโดยเราเรียกสิ่งนี้ว่า social selling คือการแบ่งปันสิ่งที่เราชอบเพื่อขายให้กับผู้อื่น การทำงานของโซเชียลเซ l i n g ได้ผลเพราะคนเราล้วนสนใจและอยากรู้ประสบการณ์ของคนอื่นก่อนจะตัดสินใจซื้อสินค้าโดยอาจเป็นการแชร์เคล็ดลับที่ทำให้คนดูอ่อนเยาว์ขึ้น10ปีหรือการโพสภาพเปรียบเทียบก่อนหลังลงบนโซเชียลมีเดียการแบ,บ่งปันสิ่งที่คนรักสามารถนำมาซึ่งผลตอบแทนงามๆได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะที่นี่คุณจะได้รับค่าตอบแทนจากการแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับสินค้าที่ได้รับรางวัลจากบริษัทระดับโลกซึ่งหมายความว่าคุณสามารถสร้างไรายได้และรับรางวัลอื่นๆแบบไรเ้เขตไร้พรมแดนรวมถึงไม่มีเพดานไรายได้รูปแบบในการสร้างไรายได้กับเจเนสมีเอกลักษณ์เพราะเรามีถึง6ช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกไรายได้จากการจําหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์เป็นองค์ประกอบที่สําคัญที่สุดสําหรับธุรกิจและผลกําไรของคุณเมื่อคุณซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาส่งและขายในราคาปล คุณจะได้รับส่วนต่างทันทีนี่เป็นวิธีที่ได้เงินเร็วที่สุดเมื่อคุณลงทะเบียนกับเราโดยคุณจะมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าอยู่ที่15-40%คอนเซปต์ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ช่องทางที่2โบนัสจากการจำหน่ายแพ็กเกจชุดสมัครในครั้งแรกช่องทางนี้คุณจะได้รับโบนัสครั้งแรกจากการจำหน่ายชุดสมัครให้กับคู่ค้าที่เป็นผู้ซื้อสินค้าปลีกหรือผู้จัดจำหน่ายตามที่คุณได้ทำการขึ้นทะเบียนพวกเขาเอาไว้กับเจเนสโดยจำนวนโบนัสที่คุณจะได้รับขึ้นอยู่กับขนาดการสั่งซื้อสินค้าครั้งแรกของพวกเขายอดโบนัสจากการจำหน่ายแพ็กเกจชุดสมัครในครั้งแรกจะมีมูลค่าตั้งแต่25-250ถึงเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ ช่องทางที่3รายได้จากการสร้างทีมเป็นการสร้างโอกาสในการได้รับกําไรหรือไรายได้มากยิ่งขึ้นโดยการทําทีมทายจะแบ่งออกเป็น2ทีมข้างขวาและข้างซ้าย ยิ่งลูกทีมแต่และฝั่งสามารถทำยอดขายได้มากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คุณได้รับค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเท่านั้นเมื่อทีมฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำครบรอบหรือสะสมยอดได้600 g v และทีมอีกฝั่งทำยอดขายสะสมได้ทั้งหมด300 g v ยอดขายสะสมรวมจะอยู่ที่900 g v ทํทำให้คุณได้รับค่าคอม35เหรียญสหรัฐซึ่งจะเรียกว่าไซคุโบนัส ข้อดีของไซเคิลโบนัสคือคุณจะได้รับเงินโบนัสรายสัปดาห์และมันเกิดขึ้นได้ซ้ำๆดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมของคุณทำยอดได้ครบรอบคุณจะได้รับเงินโบนัสดังกล่าวโดยสามารถได้สูงสุดที่750ไซเคิลต่อสัปดาห์ช่องทางที่4รายได้จากการช่วยเหลือทีมงานให้มีรายได้ซึ่งจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากค่าคอมมิชชั่นของทีมที่ได้รับการสปอนเซอร์ของ7ระดับแรกทั้งคนที่คุณสปอนเซอร์ในฐานะตัวแทนของเจเนส และคนที่พวกเขาสปอนเซอร์ในระดับแรกจะประกอบไปด้วยตัวแทนที่ลงทะเบียนตรงกับคุณโดยคุณจะได้รับ20%จากค่าคอมที่ทีมได้รับนอกจากนี้คุณยังจะได้รับอีก15%จากค่าคอมของทีมระดับที่2 10%จากระดับที่3และ5%จากระดับที่4ถึง7ทั้งหมดนี้จะให้คุณทุกสัปดาห์ เมื่อคุณได้รับตำแหน่งเจ x เอ็ก i v เซคิวทีฟหรือสูงกว่านั้นและขายให้กับลูกค้า5รายหรือตัวแทนที่ลงทะเบียนกับคุณด้วยสถานะ Smart d e l i v e วอภายใน1เดือนรายได้จากการช่วยเหลือทีมงานให้มีไรายได้ในระดับแรกของคุณจะเพิ่มจาก20%เป็น25%และถ้าคุณขายให้กับลูกค้าหรือตัวแทน10รายด้วยสถานะ Smart d e l i v e วอภายใน1เดือนรายได้จากการช่วยเหลือทีมงานให้มีไรายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็น30% ช่องทางที่6ทําคุณสมบัติเพื่อรับไดมอนโบนัสพู้ o l ซึ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นจากทั่วโลก3%โดยมาจากการขายสินค้าในแต่ละไตรมาสหุ้นดังกล่าวจะมอบให้กับได a อนด์ด i เรกเตอหรือผู้ที่มีคุณสมบัติตามที่กําหนดผู้ที่อยู่ในระดับไดมอนด์ดีเรกเตอหรือสูงกว่านั้นจะได้รับหลายหุ้นและนั่นคือ6วิธีการสร้างไรายได้จากเจอเนสที่จะพลิกชีวิตของคุณและพลิกชีวิตของคนรอบๆตัวคุณด้วย โอกาสต่างๆพร้อมแล้วที่นี่เหลือเพียงคุณตัดสินใจลงมือทำตัวแทนของเจเนสนับแสนคนทั่วโลกกำลังสร้างรายได้มหาศาลจากโมเดลธุรกิจนี้และคุณก็สามารถทำได้เช่นกัน